สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับ กาชาประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นกาชาใหม่ของเดือนนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีไอเทมอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันได้ในคลิปนี้นะก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมก็อ่ะเหมาะเจาะเลยครับวันนี้ก็ เริ่มเดือนใหม่พอดีนะครับก็มีกิจกรรมทำมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมครบรอบสามปี Ragnarok นะครับกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเพียบเลยที่ผมบอกไปคลิปก่อนอันนี้แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นการสุ่มกาชานะครับอ่ะตู้เหลืองเลยใต้มอนเตล่าอย่ามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่าหน้าตู้กาชาแล้วนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันธีมไหนนะ อะไรอ่ะตู้กาชาใหม่ Draconian Time นะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับมีอยู่หกชิ้นเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดกันตอนนี้ผมมีบัตรกาชาอยู่หกสิบใบที่เหลือจากเดือนที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันให้ดูด้วยวันนี้สักสองรอบนะครับ อ่ะกดที่รายละเอียดเลยเรามาดูกันนะครับว่า โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเรามาดูที่ไอเทมพื้นฐานก่อนแล้วกัน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชิ้นล่างสุดก็คือ Flame Observer นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่ม Max เอส พี สามร้อยนะครับได้รับความเสียหายธาตุลมลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากสมุดได้ Max เอส พี หกสิบ แล้วก็ Def สี่นะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกมาก็เอาไปฝากสมุดนะครับน่าจะดีมันใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกเลยครับโอกาส drop สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่การ์ดได้ด้วยนะครับในส่วนของศีรษะต่อมาผมเป็นอ่า Scorching Love นะครับอันนี้จะเป็นส่วนหลังนะโอกาส drop ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสมบัติก็คือ เอ ที เค สี่สิบอ่า Max เอส พี ห้าสิบ นะครับฝากคู่มือได้ เอ ที เค บวกสี่ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหลังเดี๋ยวเราจะต้องใส่แล้วก็กดที่ลูกตาดูก่อนนะครับ หน้าตาของอุปกรณ์เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราหมุนนิดนึง ฝากสมุดได้ เอ ที เค สี่ เอ็ม ที เค สี่ ด้วยนะ อันนี้ก็แนะนำให้มาฝากสมุดแล้วกันนะครับไม่ได้ใช้งานจริงหรอกนะฮะใช้จริงจะอยู่สามบนล่างนะครับอันบนนะครับต่อมาเป็น Hot Disguise นะครับก็จะเป็นในส่วนของหางนะ ก็จะระบบหนึ่งนะครับ Fire Damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากสมุดได้ Max เอส พี หกสิบ แล้วก็ M Def สี่ นะครับก็สวยดีนะครับสามชิ้นล่างเนี่ยก็แนะนำให้ได้มาก็ฝากสมุดไปเลยอ่ะต่อมาเป็นของหายากแล้วโอกาส drop เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชิ้นแรกครับก็คือในส่วนของ Huge Bounty นะครับเป็นประเภทปากนะครับปากคาบนะครับจะบวกสองนะครับแล้วก็สร้าง damage ต่อ เอ็ม วี พี และ Mini Boss สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากสมุดได้ เอ ที เค หก เอ็ม ที เค หก นะครับอันนี้คือใช้ได้เลยนะครับสำหรับสายตีบอสนะครับก็ stat บวกสองด้วยแล้วก็ damage ต่อบอส mini boss สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้เลยนะฮะ อันนี้เอาไว้ใช้ตีบอสตี mini boss ได้เลยนะครับเราไปดูไอเทมถัดไปกันบ้างนะครับไอเทมถัดไปก็คืออะไรอะ Observe in Secret นะครับโอกาส drop หกเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นใบหน้านะครับอันนี้ก็ทุกๆการ enchant บวกหนึ่งจะได้ ignore def ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเท่ากับว่า ถ้าเกิดเราทำถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็จะได้ Ignore Def สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ฝากคู่มือได้ Max เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยนะ โอ้โห Ignore Def สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับส่วน Observe in Secret นะครับ อ่ะ ก็โอเคใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นของรางวัลใหญ่ในวันนี้นะครับ ของวันเดือนนี้เลยนะครับ เป็น Small Secret นะครับ เป็นประเภทศีรษะนะครับ อ่า Physical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ Magic Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราสังหารเป้าหมายจะได้รับเงินเพิ่มนะครับ drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำหนึ่งเซนนีนะครับ โอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขั้นต่ำได้หนึ่งเซนนีว่ามันได้มากกว่าหนึ่งเซนนีเหรอ แต่ถ้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อาจจะต้องลองดูนะครับถ้าเกิดเราได้มานะครับ โอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าได้เงินเพิ่มนะฮะ ก็ดีนะฮะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้อีกทีแล้วกันนะครับ ว่าวิธีได้เงินเพิ่มนะผมมีวิธีเยอะแยะไปหมดเลยนะ โอเคฝากตรงได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มสักสองครั้งแล้วกันนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ ป๊าบเข้าไป ครั้งแรก อ้าวหูยได้ Observe เลยเหรอ เออ ก็โอเคนะตัวเนี้ย ไอที่เป็นแว่น Ignore Def ไง กระจก Ignore Def อะครับ นี่ไงจำได้ โอเค อ่านี่ถือว่าโอเคนะใช้ได้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอดีๆ ขอดีๆ ป๊า <laughs> ได้เป็น Observer นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันนะครับ ส่วนศีรษะเหมือนกัน อ่ะ ก็โอเคแล้วกันสำหรับกาชาในเดือนนี้ก็ไปสุ่มกันดูนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ก่อนจากกันในฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ